สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ วันนี้ครูจะนำเสนอการทำจุลินทรีย์จาวปลวกอีกหนึ่งสูตรคราวที่แล้วครูได้นำเสนอจุลินทรีย์จาวปลวกจากสูตรแห้งเป็นสูตรน้ำผ่านไปแล้วใครที่ยังไม่ได้รับชม ติ๊กที่ไอการ์ดด้านบนนะครับเพื่อย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูเคยทำไว้ได้วันนี้จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับครูเรียกว่าสูตรจากน้ำสู่น้ำนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับครูก็จะมีอาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกเหมือนกันเป็นข้าวสวยเอ่อก็ใช้อัตราเท่าเดิมนะครับเพื่อเดี๋ยวครูจะเปรียบเทียบให้ดูกับที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับมาดูใกล้ๆตรงนี้นี่คือจุลินทรีย์จาวปลวกสูตรน้ำที่ครูทำไว้แล้ววันนี้เพียงแต่จะมาขยายสูตรนะครับขยายกันนำไปใช้ที่เห็นดำๆนี้เป็นข้าวก่ำข้าวก่ำก็คือสมัยนี้เขาเรียกข้าวไรซ์เบอร์รี่ มันก็ทำให้อัพราคาขึ้นมาสมัยครูเด็กๆครูเรียกข้าวก่ำนะครับตัวที่เห็นเป็นฝ้าอยู่เนี่ยนี่คือมูลของเขาที่จุลินทรีย์เขาขับถ่ายออกมานะครับแต่ในส่วนจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นน้ำอย่างนี้นะครับครูจะเอาส่วนของน้ำเนี่ย มาผสมกับ ส่วนที่เป็นข้าวหรือที่เป็นอาหารของเขานะครับ อ่าประมาณแค่นี้ก็พอน่าจะพอ อ่าโอเค นี่นะครับ เพราะนี่คือข้าวอย่างที่ครูบอกไว้ตั้งแต่ คลิปที่แล้วว่าข้าวที่ถูกย่อยมาเป็นน้ำตาลเนี่ยก็คืออาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะเอาตรงนี้แหละไปหมัก หมักเหมือนกับการหมักจุลินทรีย์จาวปลวกแห้งเหมือนกันก็จะหมักทิ้งไว้สามวันวันนี้ครับ สูตรง่ายๆแล้วแต่ว่าใครที่มีอยู่แล้วมีสูตรน้ำอยู่แล้วจะขยายก็เอามาขยายได้อันนี้เพียงแต่ครูเอามาทำให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ นำข้าวใส่เข้าไปในถังที่เลี้ยงเขาได้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็พอใช้แล้ว นี่คือ ที่ครูทำอยู่แต่ส่วนอันนี้นะครับเราก็เอาไปเพาะเชื้อจะดูซิว่าเชื้อจะเดินไหมนะครับก็เป็น วิธีง่ายๆนะครับจากตรงนี้นะครับก็จะปิดฝาแล้วก็จะหมัก ปิดฝานะครับแล้วก็จะบ่มเอาไว้สามวันเหมือนกันแล้วเรามาดูกันครับว่าเชื้อจะเดินไปได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวอีกสามวันครูจะพามาดู การหมักในสูตรน้ำไปสู่สูตรน้ำครับอีกสามวันเจอกันครับ ยกไปในที่ร่มเลยนะครับ ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ครบกำหนดสามวันจากการบ่มเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกจากน้ำสู่น้ำนะครับที่ครูบ่มเอาไว้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยครับว่าจะให้ผลอย่างไรมาดูกันใกล้ๆครับ แทนนั่นนั่นแทนโอ้โห เหมือนกัน เหมือนกันเลย สภาพเหมือนกันเลยครับคือเป็นใยขาวๆนะครับคือทั้งน้ำและแห้งให้ผลเหมือนกันเลยครับใยขาวๆแม้กระทั่งส่วนที่ติดอยู่รอบๆถังนะครับก็ยังเกิดเป็นเชื้อขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการข้อพึงระวังเกี่ยวกับสปอร์ของจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในนี้แล้วก็เสนอแนะให้ใช้แมสปิดหน้านะครับครูก็จะพยายามระวังแล้วกันนะครับปิดหน้าแล้วก็จะพูดไม่ค่อยสะดวกนะครับอ่ะ โอ้โหตอนนี้อันนี้พอใจมากวันนี้เนี่ยครูจะไม่บ่มต่ออีกครูจะเติมน้ำให้เต็มเลยแล้วก็จะให้อาหารเขาเลยส่วนรายละเอียดของจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยเกี่ยวกับประโยชน์อย่างไรเนี่ยคลิปที่ผ่านมาเนี่ยครูได้นำเสนอไว้มากแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็เพียงแต่ทำขั้นตอนแล้วก็แสดงผลให้ดูว่ามันมีผลเป็นอย่างไรส่วนท่านใดที่สนใจเรื่องของการ ทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมที่ครูได้นำเสนอไว้แล้วด้วยได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยครูจะเติมน้ำให้ได้ปริมาณที่เพียงพอเลยนะครับแล้วก็บ่มเก็บเอาไว้อีกเจ็ดวันจึงจึงจะนำไปใช้นะครับแล้วก็วันนี้ครูจะเติมอาหารให้เขาด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ น้ำเนี่ยควรเป็นน้ำสะอาดนะครับนี่ครูลองไว้สามวัน ลองน้ำประปาไว้สามวันครับก็เติมกันไว้เลย ถังนี้ก็อีกเจ็ดวันก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะเติมอาหารให้เขาเพิ่มเติมนะครับอาหารก็คือข้าวนี่เรานี่เองนะครับแต่วันนี้ ที่บ้านครูมี ข้าวชนิดข้าวดำหรือข้าวก่ำหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ มีเหลือน้อยก็เติมน้อยนะ เติมให้เขาไปเลย มีเหลือวันละนิดวันละหน่อยก็เติมนะครับ ที่ลืมเสียไม่ได้ก็คือจะต้องมีการ คนกระตุ้นให้เขาได้ทำงาน คนไปทางเดียวกันนะครับ อ่า แล้วก็คนอย่างเงี้ย ทุกวันก็ได้หรือวันเว้นวันก็ได้สองสามวันครั้งก็ได้แล้วแต่นะครับเพื่อให้เขาได้ได้เกิดการทำงานนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดชมสาระดีๆจากครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยครับและด้านบนนี้เป็นช่องของครูนะครับลองคลิกเข้าไปดูด้านล่างเป็นคลิปที่ครูแนะนำไว้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ